โอเคน้องพี่ก็มาสุ่มกล่องยากุซ่า โอเคจ้าน้องๆวันนี้พี่ก็จะมาสุ่มกล่องยากุซ่า พอยังเอ่ย พอแล้ว โทเค็น ไอ้นอนโทเค็น 10โทเค็นมีอะไรบ้างเนี่ย จะพอ นี่โหลดไว้ ชิ้น ชาย อะไรเนี่ย ดอกไม้ไฟ โอเคใช้100โทเค็น มีก็อยู่พันอันนี้ ร้านค้า กล่อง25โทเค็นไอ้กล่อง25เพชร มี10มี5มี2มี1ยังต่ำ1โทเค็น มาส่งไปเลย ซื้อเลย10 20 40กล่องส่วนลดจะมีส่วนลดใส่กันนะน้องจะได้ลด100เพชร โอเค400โอเคเปิดทีหลังน้อง ซื้ออีก20 10 20ถ้ามีชุดรถก็ซื้อในเนื้อน้อง อ่ะ400เปิดกันทีหลัง40กล่อง <laughs> ไหนเลยกล่องอยู่ไหนน้องจ๋าอยู่นี่ ยากุซ่ายากุซ่า กับพี่พี่คิด นี่40กล่อง มาเปิดกันน้องๆเปิดยากุซ่า เปิดทีเดียวเลย40กล่องน้อง รวดเดียว เปิด 2 1 2 2 1 1 2 1 1 2 1 อ้าวมีหัวมา 5 1 1 2 2 2 2 5อ่ะมีเสื้อมา2 2 2 2 1กิ้งมาบ้าง2 2 2 2 5 2 2 2 1โอ้ยกิ้งมาเลย2 2 2 2 1ไม่เอา กิ้งไม่ออก
โอเคน้องๆสุ่มกันต่อเลย เอ้าผิดอัน นะ โอเคสุ่มกันต่อ เติมเพชรมาอีก500เพชรเอา20กล่อง นี่ส่วนเราก็ใช้สูตรกันน้อง มา เปิดเลยทีเดียว20กล่อง5 7 2โอ้ยยังหัวซ้ำ10โอ้ยคุ้ม อ้าว โอ้ยพี่ได้กางเกงผู้หญิงด้วยโคตรดวงดีเลยว่ะน้องๆเอ๋ย โอ้ยพี่ก็ลุ้นอยากได้เกงผู้หญิงฟรีๆจะได้ไปโหลดเอาตัวผู้ชายส่วนตัวผู้ชาย ดวงดีดวงดีน้องเอ๋ย เดี๋ยวครบร้อยยัง โอเคครบร้อยพอดีเลยน้องๆเอ๋ย แรกเลยชุดผู้ชาย ปึ๊บ แรก ปึ๊บ เปิดเลยน้องๆปึ๊บ ตกลง ได้แล้วน้องๆ ตกลงหมดไป60กล่อง 4 4 4 8 1,200 เพชร น้องพี่ใส่กางเกงให้ดูเลยนะ นี่ยากุซ่า ยังไงมั่งน้องๆเท่ไหม นี่ยากุซ่าชาย พี่โหลดเกมผู้หญิงก่อน ตรงนี้จัดน้องๆและเกมผู้หญิงได้ด้วย นี่ครับยากุซ่าชายน้องๆจ๋าพี่ได้มาแล้ว สรุปกรรมนี้พี่หมดไป 1,200 เพชรหมดไป60 กล่อง ได้มา ชุดยากุซ่าชายแล้วก็เกงยากุซ่าหญิง แต่จะพี่ใส่ลิงจะยากุซ่าหญิงให้ดูนะ อันนี้หมุนให้ดูก่อนน้องๆจ๋า นี่ยากุซ่าชาย เท่ไหมจ๊ะน้องๆ นี่ ต่อไปจะพี่เป็นผู้หญิงให้ดูชุดผู้หญิง
Time to slice and dice.
เอาที่มาใส่นี่พอ
Who's coming to my concert?
ยากุซ่าหญิง โอเค ไหนไหนนะ อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ย ไหนนี่ยากุซ่าหญิงนี่พี่ก็ได้มาน้องจ๋า นี่ยากุซ่าหญิงน้องๆ60 กล่อง 1,200 เพชรได้เกงยากุซ่าหญิงมาด้วย นี่จ้ะน้องจ๋า สวยไหมจ๊ะ ยากุซ่าหญิง ยากุซ่าหญิง
I'll put a little
นี่ ยากุซ่าหญิง 1,200 เพชร60 กล่อง ได้ชุดชายมาเต็มชุด แล้วก็เกงยากุซ่าหญิง1ตัว คุ้มคุ้ม งานนี้น้องๆ
I'll put a little beat into you.
Patience is a virtue.
นี่ยากุซ่าชาย โอเค ก็จบคลิปเพียงนี้นะน้องจ๋า ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะ
Time to slice and dice.
บ๊ายบายน้องๆจ๋า